บทที่ 7 ความสัมพันธ์ฟังก์ชันนะครับ 7.1 คู่ลำดับและผลคูณคาร์ทีเชียน ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าคู่ลำดับกับผลคูณคาร์ทีเชียนเนี่ยสัมพันธ์กันยังไง นะครับ มีความสัมพันธ์กันยังไง หัวข้อแรกหัวข้อกอไก่ครับ คู่ลำดับ คู่ลำดับจะมี A เป็นสมาชิกตัวหน้า และมี B เป็นสมาชิกตัวหลังของคู่ลำดับโดยทั่วๆไป AB จะไม่เท่ากับ BA นะครับ จะไม่เท่ากัน นอกจาก A เท่ากับ B เท่านั้นนะครับนะหรือ AB จะเท่ากับ CD ได้ก็ต่อเมื่อ ตัวหน้าเท่ากับตัวหน้า ตัวหลังเท่ากับตัวหลัง อย่างนี้มันถึงจะเท่ากัน นะครับ คู่ลำดับ2อันจะเท่ากันก็ต่อเมื่อ ตัวหน้าเท่ากับตัวหน้า แล้วก็ตัวหลังเท่ากับตัวหลังนะครับนะตัวหลังเท่ากับตัวหลัง อย่างนี้มันถึงจะเท่ากัน นะครับ คู่ลำดับ2ตัว นะครับ อันต่อมาหัวข้อขอไข่นะครับนะผลคูณคาร์ทีเชียน นะครับ ผลคูณคาร์ทีเชียน ผลคูณคาร์ทีเชียนคือเซตของคู่ลำดับ AB ทั้งหมด นะครับ คู่ลำดับ AB ทั้งหมด โดยที่ A เป็นสมาชิกของเซต A และ B เป็นสมาชิกของเซต B เขียนแทนด้วย A คูณ B เป็นตัวใหญ่คูณกันนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ คือคู่ลำดับ AB โดยที่ A เป็นสมาชิกของ A แล้วก็ B เป็นสมาชิกของ B คือมีเซตอยู่2เซต เซต A กับเซต B นะครับนะ A เป็นสมาชิกของตัวหน้า B เป็นสมาชิกตัวหลัง อย่างนี้จับคู่กันเรียกว่าผลคูณคาร์ทีเชียน นะครับ โดย A เป็นสมาชิกของเซต A ใหญ่ B เป็นสมาชิกของเซต B ใหญ่ ยกตัวอย่างผลคูณคาร์ทีเชียนให้ดูก่อนนะครับนะ ยกตัวอย่างเช่นเซต A นะครับนะมีสมาชิกคือ 3 4 เซต B มีสมาชิกคือ 5 6 7 เพราะผลคูณคาร์ทีเชียนคือ A คูณ B ก็จะเกิดนะครับนะ3จับคู่กับ 5 3 จับคู่กับ 6 นะครับ แล้วก็ 3 จับคู่กับ 7 แล้วก็ 4 จับคู่กับ 5 นะครับนะ4จับคู่กับ 5 4 จับคู่กับ 6 นะครับ แล้วก็ 4 จับคู่กับ 7 นะครับ ลักษณะนี้เรียกว่าผลคูณคาร์ทีเชียนนั่นเองนะครับนะผลคูณคาร์ทีเชียน A คูณ B ในลักษณะนี้ บอกข้อควรรู้สำหรับเซต A และ B ใดๆ โดยปกติแล้ว A คูณ B เนี่ยจะไม่เท่ากับ B คูณ A นะครับ นี่คือโดยปกติของมัน ยกเว้นถ้า A เท่ากับ B คือถ้า A กับ B เหมือนกัน ก็จะกลายเป็น A คูณ A นะครับนะซึ่งมันจะต้องเท่ากับ นะครับ